ระหว่างฟอเรนกับฉี มันให้ฟอเรนอะ
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
ลำบาก คำบาปคนเล่นฟอเรนไม่เป็น คือผมรับไม่เป็นนะ ก็มันอาจจะดูกากากระจอกกระจอกโง่โง่นิดนึงนะครับ อ่ะพูดมาตั้งนานลืมกดอัดคลิป
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เปิดมาก็อ่ะออกของ ออกสกิลนะ เพื่อนเปิดแล้วโดนแบทแมนหรือเปล่าไม่โดน
ขอให้โชคเข้าข้าง
เปิดไม่จังหวะนี้เอาโดนเขาอีกเอา ซานต้าบิน จังหวะนี้ซานต้านะ
เก้า
ตัวเดียวอุ๊ยถอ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 ย
ยกจ้วงแทง
จังหวะนี้นะ ซานต้า
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
อี ของที่บัง เล่นไม่ติดเลย
เก้ายกจ้วงแทง
สวยและโคตรเก่ง
ขอให้โชคเข้าข้าง
เคยเห็นไหมตายมอนป่า
เก้า ยก
You have been defeated.
ตายจริงด้วย
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
An ally has been defeated.
รวมกันเรารอด ก็บอกให้รวมกันเรารอดไง
An enemy has been defeated.
แล้ว
ขอให้โชคเข้าข้าง
You have defeated an enemy. You have been defeated. Enemy ultimate.
เก มไม่ดี
An ally has been defeated.
เลย
มาดวลกับข้า
มาดูกับข้าใช่
Enemy double kill.
ขี้ลุ่ม <coughs> มันไปเวทป่าแล้ว
Enemy onslaught.
และก้าวข้าม
Enemy double kill.
ขอให้โชคเข้าข้าง
แป๊บ มันไปเอามังกรแล้ว
Your tower has been destroyed.
เราเสียบ้าน จะเล่นฉีกเป็นกระเบน
เก้า
You have defeated an enemy. Enemy ultimate.
จะเล่นฉีกเป็นกระเบย
ขอให้โชคเข้าข้าง
Enemy double kill. Shut down.
โอเคสวยลาดเพื่อนได้เลยกันสิ
สาม
ระวังจะยากเลยซานต้ามาซานต้ามา
เอาเก้า
An enemy has been defeated. Ultimate.
หาป้อมเลยสวยงามเทวอนาถ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
แอดมาเลยนี่ดอกไม่โดนแอดเดียวแน่เลย
An ally has been defeated. Double kill.
สวย เมตยามาเช็คผู้แม่เลย
ขอให้โชคเข้า
Shut down.
อุ้ยซานต้าบินถอย
Attack the enemy. Zata! ถอย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
แต่เอามาก่อน
Incredible! ฉันเห็นแล้ว
Ultimate.
เก้า
Shut down.
จ้วงแทง
An ally has been defeated. Bloodbath.
ว้าว
Ace. Double kill.
สามขอให้โชคเข้าข้างข้าสวัสดีส ต้องการความช่วยเหลือ
Legendary. จงส่องสว่าง An enemy has been defeated.
โอ้โหโคตรแรง
ทูเช่
Skill ultimate Double kill.
ชนะแล้ว
Shut down. Victory.
อืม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 เย้
กลิ่นหอมความรัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบาย